ให้อุบายธรรมะเพื่อเป็นคติเตือนใจ เพื่อจะนำไปภาวนาปฏิบัติ ทีนี้ธรรมะที่พวกเราทั้งหลายได้ศึกษาเราเรียนมา ตามตำรับตำราจากครูจากอาจารย์ หรือที่ต่างๆก็ตาม ครูบาอาจารย์แต่ละท่านแต่ละองค์ที่ท่าน มี metta ต่อเราทั้งหลาย ย่อมให้ธรรมะ ฟังว่าให้พวกเราทั้งหลายนำไปภาวนาปฏิบัติตามความสามารถของเราเอง ธรรมะที่ท่านให้พวกเรานั้น บางข้อบางประเด็น อาจจะไม่เข้าจุด อาจจะไม่ถูกใจของเราบ้าง ก็เพราะอะไรบางทีก็อาจจะนิสัยของแต่บุคคลจะรับฟังธรรมนั้นอาจจะไม่ตรงกับธรรมะ บางท่านก็ว่าธรรมะสูงเกินไปบางท่านก็จะว่าธรรมะนั้นต่ำเกินไป บางทีก็ว่าหยาบเกินไปบางทีก็ว่าละเอียดเกินไป เลยไม่เหมาะสม ก็เหมือนกับอาหารหรือแม่ครัวที่ปรุงอาหารให้คนกิน แม่ครัวคนเดียวอาหารประเภทเดียวจะให้อาหารประเภทนั้นถูกลิ้นถูกปากทั้งหมดทุกคนไม่ได้ จำเป็นต้องว่าเค็มบ้างเปรี้ยวบ้างเผ็ดบ้างจืดบ้างอะไรเป็นต้น ก็ธรรมะก็เหมือนกัน ที่ครูบาอาจารย์ให้ธรรมะมารวมๆมาไว้อย่างนั้น เราก็ต้อง พิจารณาได้ว่าส่วนไหนที่จะพอเป็นประโยชน์กับเราเราก็จับเอาธรรมะส่วนนั้น ส่วนไหนที่เห็นว่า ไม่เหมาะสมหรือไม่ถูกจริตตัวเองก็พยายามปล่อยทิ้งไปเสีย นี่คือต้องฉลาดในการฟัง การฟังธรรมะมันต้องฟังด้วยความฉลาด ไม่ใช่ว่าเอารู้อย่างเดียว ไม่ใช่แต่ว่าความฉลาดเหล่านี้แหละจากการฟังธรรม จึงมีผล มีประโยชน์ นั่นคำที่ท่านว่าสุสุสังรปเตปัญญัง การฟังธรรมะ ด้วยดี ย่อมมีผลประโยชน์ในความฉลาดหรือมีปัญญาความฉลาดอันนี้เป็นต้น ทีนี้การฟังธรรมะ จะฟังเอาเพียงความรู้อย่างเดียวไม่ได้ มันต้องฟังด้วยความรอบคอบด้วยปัญญาของเรา ถ้าฟังด้วยความรู้อย่างเดียวนี่ความรอบคอบไม่มีผลประโยชน์ที่ฟังไปแล้วจะนำธรรมะบทนั้นข้อนั้นไปปฏิบัติก็ยากเพราะอะไรเพราะไม่มีความฉลาดจะเลือกเฟ้นเอาธรรมะที่ฟังไปแล้วไปปฏิบัติเป็นเรื่องส่วนตัว นั่นการฟังธรรมะมันต้องฟังด้วยความฉลาดฟังด้วยมีปัญญา ว่าธรรมะบทไหนพอจะนำไปภาวนาปฏิบัติได้ก็เอาธรรมะบทนั้นไปปฏิบัติ เอาไปภาวนา ภาวนาการปฏิบัตินั้นมันมีสองอุบาย อุบายหนึ่งเรียกว่าสมถภาวนา อุบายที่สองเรียกว่า vipassana ภาวนา คำว่าสมถภาวนานั้น คือเป็นอุบายให้จิตเรามีความสงบ อุบายทำให้จิตมีความสงบนี้เราก็ทำกันอยู่ส่วนมากอยู่แล้วเรียกว่าการทำสมาธิ ที่เราทั้งหลายเห็นที่ต่างๆว่า ไปทำสมาธิที่นู่นทำสมาธิที่นี่ ส่วนมาก พวกเราทำกันอยู่แล้วเรื่องทำสมาธินั่นคือว่าทำความสงบเรียกว่าสมถภาวนา ในการเจริญใน vipassana ภาวนานั้น ก็ส่วนใหญ่ยังไม่ได้ ลงมือทำกันแบบจริงจัง หรือบางคนอาจไม่เข้าใจเลยว่า คำว่าใช้ปัญญาพิจารณาหรือ การเจริญ vipassana นั้นอาจจะไม่เข้าใจว่าเจริญอย่างไร เอาอะไรมาเป็นบทมาเป็นอุบายในการเจริญ vipassana อาจจะไม่เข้าใจในบทนี้ แท้จริงบางคนอาจจะเข้าใจว่าการเจริญ vipassana นั้นจะเป็นของยากของลำบาก มันต้องทำให้จิตตัวเองมีความสงบ เมื่อจิตตัวเองมีความสงบแล้วก็จะมีปัญญาเกิดขึ้น เมื่อมีปัญญาเกิดขึ้นเอาปัญญาส่วนที่มันเกิดขึ้นมานั่นแหละ ไปเจริญ vipassana อันนี้เป็นนักปฏิบัติที่มีความเห็นเข้าใจอย่างนี้ ในเมืองไทยเรามันมีอยู่ 99.9% ในความคิดเห็นอย่างนี้ ถ้าหากว่าพวกเราเป็นนักภาวนาปฏิบัติทั้งหลาย ถ้ามองเห็นพิจารณาด้วยเหตุผลในขั้งพุทธกาลกับยุคปัจจุบันนี่แล้วเนี่ยความแตกต่างกันในการฟังธรรมก็ดี ความแตกต่างกันในการภาวนาปฏิบัติในการเจริญ vipassana ก็ดี อาจจะมีการแตกต่างกันอยู่บ้างพอสมควร เพราะว่าในขั้งพุทธกาลนั้น ทุกหนทุกแห่งที่พระพุทธเจ้าไปเทศโปรด เมื่อทุกคนมาฟังเทศพระพุทธเจ้านั้น ก็เป็นบุคคลที่ยังไม่รู้อะไรเลย เรื่องธรรมะเป็นอย่างไรของจริงเป็นอย่างไรเรื่องสมาธิเป็นอย่างไรเรื่องศีลเป็นอย่างไร เรื่องการเจริญ vipassana เป็นอย่างไรเขาไม่รู้จัก แต่ทุกคนก็เพียงว่าทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้าไป เทศหรือไปแสดงธรรม ก็พากันอยากจะมาฟังเทศพระพุทธเจ้า นี่การมาฟังเทศพระพุทธเจ้านั้น เขาคิดว่าเทศเรื่องอะไรคำประเทศหมายถึงอะไรเนี่ย เขาจะได้มาฟัง เมื่อมาฟังแล้วเนี่ย พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องนั่งสมาธิไปก่อน ให้จิตมีความสงบ เมื่อจิตทุกท่านมีความสงบและปัญญาจะเกิดขึ้นเองเนี่ยคำนี้พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนใครทั้งสิ้นในขั้งพุทธกาล ไม่ได้สอนใครในยุคนั้นสมัยนั้น ทั้งที่แบบคนในยุคนั้นสมัยนั้นยังไม่รู้จักสมาธิ คำว่าบริกรรมพุทโธเป็นอย่างไร ก็ไม่รู้จัก คำว่าอานาปานสติเป็นอย่างไรก็ไม่รู้จักนี่คนกลุ่มใหม่ๆล้วนๆมันมีอย่างนี้ เมื่อเขามาฟังเทศน์พระพุทธเจ้าแล้ว พระพุทธเจ้าก็เทศเหตุเทศผล เอาความจริง มาชี้แจงแสดงแนวทางเป็นไปตามหลักความเป็นจริง เทศเรื่องการเกิด เป็นทุกข์อย่างไรเรื่องความแก่ เรื่องความเจ็บเรื่องความตาย เรื่องความพลัดพรากจากกันไป เรื่องสิ่งไม่มีสาระอะไรเป็นของของตน เรื่องความทุกข์เรื่องความไม่เที่ยง และไม่มีสิ่งใดเป็นของของตน สิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าต้องมาชี้แจงแสดงแนวทางให้เป็นไปด้วยเหตุด้วยผล ให้ทุกคนที่เข้ามาฟังได้รับหลักความจริง ว่าหลักความจริงเป็นอย่างนี้อย่างนี้ สิ่งใดที่ผู้ที่มาฟังเคยสัมผัสมาแล้ว ด้วยกิริยากายก็ดี วาจาก็ดีด้วยใจก็ดี คนที่สัมผัสมามีความทุกข์อะไรบ้าง มีความไม่เที่ยงอะไรบ้าง พระพุทธเจ้าก็เอาสิ่งที่เป็นทุกข์เอาสิ่งที่ไม่เที่ยงนั่นแหละมาสอนคนกลุ่มนั้นให้เข้าใจตามหลักความจริง ถ้าจะเอาหลักธรรมะอย่างอื่น เรื่องมรรคผลนิพพานไปแสดงให้เขาเขาก็ไม่เข้าใจ เรื่องญาณโน้นเรื่องญาณนี้ ญาณหนึ่งญาณสองญาณสามไปเทศให้เขาเขาก็ไม่เข้าใจ เรื่องสมาธิจะเป็นขณิกะสมาธิอุปาจารสมาธิอัปปนาสมาธิ ฌานนั่นฌานนี้ ไปเทศให้เขาเขาก็ไม่เข้าใจ พระพุทธเจ้าจึงฉลาดในการเทศ หาหยิบยกเอาธรรมะส่วนที่เป็นจริงนั่นแหละมาเทศให้เขาฟังเขาจึงมีความเข้าใจในธรรมะพระพุทธเจ้าได้ง่ายขึ้น เมื่อเขาฟังธรรมะพระพุทธเจ้าเข้าใจแล้วอย่างนั้น ความคิดความเห็นความเข้าใจของคนผู้ฟัง ก็มีความเข้าใจอย่างถูกต้อง ว่า สิ่งทั้งหมดที่เป็นไปนี้เป็นอย่างนี้จริง เกิดจากของสิ่งนี้เป็นอยู่ด้วยของสิ่งนี้และก็เป็นไปด้วยของสิ่งนี้ ว่าความทุกข์เกิดขึ้นจากสิ่งอันนี้ ความไม่เที่ยงเป็นอย่างนี้ ทุกอย่างพระพุทธเจ้าสอนคนสอนเอาหลักความจริงมาสอนล้วนๆ เพราะธรรมชาติคนที่มาฟังเขาสัมผัสกันมาอย่างนี้ก็สอนกันอย่างนี้นั่นแหละเขาจะมีความเข้าใจที่ถูกต้องตามหลักความเป็นจริง จึงมี ความคิดความเห็นเรื่องปัญญาของเขาเป็นสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบในเบื้องต้น เมื่อเขามีความเห็นชอบในเบื้องต้นเราอย่างนี้ การปฏิบัติอันดับต่อไป ก็ไม่มีปัญหากับเขา เพราะเขาตั้งหลักไปแล้วว่าทุกอย่างเป็นจริงอย่างนี้ การพิจารณากับพิจารณาความจริง ปัญญาเขาเอง พระพุทธเจ้าให้ปัญญาเขาเองคิดเอง เพราะทุกคนมันมาฟังเทศน์พระพุทธเจ้านั้นมีปัญญาด้วยกันอย่างนั้น ถ้าปัญญาไม่มี เขาเหล่านั้นจะไม่รู้จักมาฟังเทศน์พระพุทธเจ้าได้เลย นั้นเขาได้ทราบข่าวไปว่า วันนั้นวันนี้ พระพุทธเจ้าจะไปแสดงธรรมะที่นู่นที่นี่ เมื่อเขาได้ยินข่าวหรือทราบข่าวแล้วอย่างนี้ เขามีความตั้งใจว่า จะไปฟังเทศน์พระพุทธเจ้าให้ได้ ความเข้าใจอย่างนี้เป็นสัมมาทิฏฐิของเขา เป็นสัมมาความเห็นชอบของเขาเป็นปัญญาความเห็นชอบของเขา นี่ปัญญา ทั้งที่ว่าเขายังไม่เห็นหน้าพระพุทธเจ้าเลยบางคน พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นหน้าตาอย่างไรรูปร่างลักษณะสีสันวรรณะเป็นอย่างไรเขาไม่รู้จักไม่เห็น เพียงทราบชื่อเขาก็ มีสัมมาทิฏฐิของเขาเอง อยากจะมาฟังเทศน์พระพุทธเจ้า การอยากมาเนี่ยเขาจะว่าเป็นสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นเอง เนี่ยปัญญามันมีอยู่อย่างนี้ ทีนี้พวกเราทั้งหลายที่มานี่ก็เหมือนกัน ก็อาศัยสัมมาทิฏฐิคือปัญญาเห็นชอบเหมือนกัน สำหรับปัญญาเนี่ยมันต้องนำหน้าไปตลอดก่อนอะไรทั้งสิ้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะว่าทางโลกก็ตามทางธรรมก็ตาม ก็ต้องอาศัยปัญญาเนี่ยเป็นผู้วางแนวทางเอาไว้ดูเครื่องหมายเอาไว้ว่าจะไปที่ไหนอย่างไร นั่นแหละปัญญาจะเป็นไปเพื่ออย่างต่ำก็มีปัญญาอย่างกลางก็มีอย่างละเอียดก็มี ส่วนภาวนาเรื่องปัญญาในการภาวนาปฏิบัติเนี่ยเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก เพราะเป็นเรื่องที่ละราคะตัณหาละโทสะโมหะให้หมดไปจากใจ เรื่องทำใจให้เกิดไปจะว่าไม่เกิด ความยินดียินร้ายในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเนี่ยมันต้องเรื่องของใจล้วนๆมันต้องอาศัยความรอบคอบปัญญาอย่างละเอียดอ่อนมาก แนวทางที่เป็นไปแนวทางที่เป็นเพื่อความถูกต้องนั่นพระพุทธเจ้าได้วางไว้เป็นอย่างดี เราก็มีการศึกษาพอสมควรมีธรรมะ มีครูมีอาจารย์อบรมสั่งสอนอยู่บ่อยๆพอจะเข้าใจอะไรเป็นอะไร ธรรมะพระพุทธเจ้าที่สอนไปทั้งหมดนั้นเป็นสอนตั้งแต่ขั้นหยาบๆปัญญาขั้นพื้นฐาน ปัญญาขั้นกลางและปัญญาขั้นละเอียด ที่ครูบาอาจารย์สอนกันอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นปัญญาธรรมะเหมือนกันกับข้างพุทธกาล อาจเราก็ทั้งหลายอาจจะไม่เข้าใจว่าอันนี้เป็นธรรมะขั้นไหนระดับใด อาจจะไม่เข้าใจ ก็จริงอยู่สำหรับเราทั้งหลายทุกคนภาวนานั้น อยากละอาสวะกิเลสอยากพ้นทุกข์อยากให้จิตรวมสงบเป็นสมาธิอยากให้จิตรู้ล่วงไปจากวัฏสงสาร อยากเป็นผู้บรรลุธรรมอริยธรรมขั้นใดขั้นหนึ่ง ในความอยากอันนี้ก็เป็นความอยากที่เราทุกคนมีสิทธิ์อยากได้ แต่หากว่าการภาวนาปฏิบัติตามความอยากของตัวเองนั่นนะ จะเป็นไปตามความ อยากตัวเองหรือเปล่ามันอีกส่วนหนึ่ง บางทีมันอยากอย่างนี้บางทีทำธรรมะปฏิบัติเราออกมาภาวนาปฏิบัติไม่ตรงต่อความอยากตัวเองก็ได้ บางทีเราอยากอย่างนี้ ตัวอย่างที่เราไปอยากไปซื้อของไปซื้ออาหารในตลาด เราอยากได้อาหารประเภทนี้มาทำเป็นอาหาร แต่บางทีไปซื้อในตลาดแล้วอาหารประเภทที่เราต้องการไม่มีว่ายังไง มันต้องเอาสิ่งอื่นมาทดแทนกันได้ นี่ธรรมะก็เหมือนกัน บางทีความอยากของเรามีอยู่ แต่ว่านิสัยวาสนาของเรายังไม่พร้อม มีแต่ความอยากเฉยๆอย่างนี้มันก็ยาก นั่นเรียกเป็นผู้สร้างบารมีทดแทนกันไป นี่การภาวนาปฏิบัติถ้าว่าเราไม่รู้จักแนวทางที่ถูกต้อง ที่เป็นจริงแล้วเนี่ย ถึงจะจริงตาม ความนึกคิดตัวเองก็จริงเฉยๆเหมือนความอยากนั่นแหละอยากก็ไม่จริง เพราะอะไรเพราะผลที่เรามาปฏิบัตินั้นยังไม่จริงนั่นเอง ก็เหมือนกับเราไป หาหมอ เราก็อยากให้โรคเราหาย แต่เมื่อหมอไปรักษาไปตรวจโรคดูแล้วเนี่ย ถ้าไปถูกหมอที่ดี เขาก็สามารถที่จะว่าวางยาให้ คนป่วย หายได้ หรือโรคคนป่วยนั่นเป็นโรคอะไร อยู่ ตามผิวหนังในส่วนลึกของร่างกาย เขาก็สายเอกซเรย์ดูว่าคนนี้เป็นโรคอย่างนั้นเป็นโรคอย่างนี้ เป็นโรคมะเร็งหรือเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวคนผ่าหรือไม่คนผ่าเขาก็ต้องทำหน้าที่ของหมอเขา โรคที่คนผ่าเขาก็ต้องผ่า นี่หมอฉลาดเป็นอย่างนั้น ในสุดท้ายเขาก็สามารถรักษาคนป่วยหายไป ถ้าว่าคนป่วย ไปหาหมอที่ไม่ฉลาดพอ ว่าหมอกำลังฝึกงานอยู่ จะดูฟิล์มก็ดูไม่เป็น เอ็กซเรย์ก็ไม่เป็น ก็เพียงว่าทำนายแบบสุ่มเดา คนป่วยนั่นคงจะเป็นโรคอย่างนั้นคงจะเป็นโรคอย่างนี้ ถ้าว่าอาจจะเป็นนั่นน่ะมันไม่แน่นอน ในสุดท้ายก็วางยาให้คนป่วยแบบโมเมไปแบบไม่ถูกกับโรค แต่คนป่วยก็กินยาอย่างนั้นแหละ ติดต่อกันไปเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีก็ไม่หายโรค เพราะอะไรเพราะหมอวางยาไม่ถูกโรค เราเป็นโรคอย่างหนึ่งวางยาอีกอย่างหนึ่งอันนี้เป็นต้น เราก็ไม่คนป่วยไม่รู้จักก็กินยาตามหมอก็ไม่รู้เรื่อง ในสุดท้ายก็ไม่หายตายเปล่าๆอันนี้ฉันใด การแสวงหาครูหาอาจารย์หรือแสวงหาธรรม เราก็ต้องรู้จักเลือกเฟ้นในธรรม ถ้าเราไม่รู้จักอย่างนั้นก็มันก็ยากเหมือนกัน มันต้องแสดงว่าครูบาอาจารย์องค์ไหนเป็นอย่างไรธรรมะบทไหนเป็นอย่างไรเราก็ต้องมีเหตุมีผลในส่วนตัวอยู่บ้าง ถ้าไม่อย่างนั้นก็ปัญหาในการภาวนาปฏิบัติก็ตกค้างกันอยู่อย่างนี้ แต่สำหรับเราเชื่อถือครูบาอาจารย์เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ในความเชื่อถือ แต่ความจริงธรรมะที่ครูบาอาจารย์สอนออกไปเนี่ยมันเป็นอีกส่วนหนึ่ง บางทีเราเคารพในบุคคล แต่บุคคลนั้นบางทีท่านยังไม่รอบคอบพอ ธรรมะที่ท่านให้เรายังไม่รอบคอบพอ เราเอาไปภาวนาปฏิบัติก็ยังไม่ได้ผลเท่าที่ควร พระพุทธเจ้าจะเนี่ยฟังลงไปฟังอย่างไงก็ตาม อย่าเพิ่งเชื่อทีเดียว หรือพระพุทธเจ้าได้สั่งว่าอย่าเชื่อตามตำรา คำว่าตำราก็หมายถึงว่าเรียกว่าสุตตะ สุตตะหมายถึงการได้ยินได้ฟัง อ่านหนังสือหรือฟังเทศน์ต่างๆเนี่ยเรียกว่าเป็นสุตตะ สุตตะเรียกว่า ทั้งหมดเรียกว่าเป็นเรียกว่า ตำรา ตำราเกิดจากการได้ยินได้ฟัง ตำราเกิดจากอ่านหนังสือ ตำราฟังจากเทปเนี่ยเป็นตำราด้วยกันทั้งนั้น พระพุทธเจ้าว่าอย่าเชื่อตามตำรา คำนี้เราพิจารณาอย่างไร ไม่ใช่ว่าตำราที่บอกไว้ทั้งหมดจะ มีการถูกต้องทั้งหมด ผิดพลาดไปก็ได้ เนี่ยขอให้เราทั้งหลายว่านักภาวนาปฏิบัติมันต้องมีปัญญาความรอบรู้ความรู้รอบมีความฉลาดในตัวเอง ให้รู้จักเลือกเฟ้นในธรรมะ ว่าธรรมะบทไหนพอจะเอานำมาภาวนาปฏิบัติส่วนตัวเราก็ต้องเอา เหมือนกับประเภทยา เราไปซื้อยาในร้านตลาดต่างๆก่อนที่เราจะลงมือซื้อยาลงมาแต่ละอย่างแต่ละขนาด เราก็มาสังเกตดูว่า ยาที่เราซื้อไปเนี่ย เอาไปแก้โรคอะไรกับตัวเรา เรามีโรคอะไรส่วนตัว เราก็มาสำรวจตรวจตาดูตัวเองซะก่อนว่าเราเป็นโรคอย่างไร ปวดหัวปวดท้องปวดขา หรือโรคอะไรก็แล้วแต่ เราจะมาสังเกตตัวเองก่อนเป็นโรคอย่างนี้ เมื่อเรามาสังเกตตัวเองว่าเป็นโรคอย่างนี้จริงแล้วนั่นเราจึงไปซื้อยาประเภทนั้นมากิน ให้มันตรงกับโรคที่เราเป็น แต่ว่าเราเป็นไข้หวัดเนี่ย เราก็จะไปซื้อยาแก้ไข้หวัดมากิน ไม่จำเป็นจะไปซื้อยาถ่ายมากิน ไม่จำเป็นจะไปซื้อยามะเร็งมากิน มันจะไปซื้อยาแก้โรคกระเพาะมากิน พอเราไข้หวัดเอายาแก้หวัดมากินก็หาย ถ้าใช้ยาไม่ถูกกับโรคหรอกจะกินยาทั้งวันทั้งคืนหมดเงินไปตั้งหมื่นเป็นแสนก็ไม่ก็โรคก็ไม่หาย อันนี้ฉันใด ธรรมะที่เราได้ฟังเป็นตำราทั้งหมดเนี่ย ถ้าเรามีความฉลาดในการฟังธรรมะเราก็สามารถจะว่า นิสัยเราเป็นอย่างนี้ควรจะเอาธรรมะบทนั้นมาประกอบมาภาวนาปฏิบัติ เราก็เลือกเฟ้นเอาธรรมะบทนั้นมาปฏิบัติเป็นเรื่องส่วนตัว มันก็ถูกกับว่าเราชำระ ใจตัวเองให้มีความบริสุทธิ์ได้ นี่ก็ผู้ฟังเทศมีความฉลาด ผู้ภาวนามีความฉลาดต้องทำกันอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าครูบาอาจารย์เทศไปอ่ะมีธรรมะดีทั้งนั้นแหละดีทั้งนั้น แต่ธรรมะที่ดีๆนั่นเนี่ยมันยังไม่ถูกกับนิสัยของเราเราก็เอาไว้ก่อน นั้นพระพุทธเจ้าได้สอนธรรมะไว้จำนวนมากก็เพราะอะไร ก็เพราะสอนให้มันถูกตามจริตของนิสัยแต่ละบุคคล เช่นทางของพระแต่ว่าธุดงค์13นั่นเองตน ทำไมจะวางไว้13ข้อก็เพราะนิสัยคนมันแตกต่างกันจึงได้วางไปหลายอย่าง หรือพระพุทธเจ้าได้วางว่ากรรมฐาน40อย่าง เนี่ยทำไมจึงวางถึง40อย่าง ก็เพราะว่านิสัยคนไม่เหมือนกัน เพื่อเอาอุบายธรรมะในกรรมฐานมาปฏิบัติให้มันคนละอย่างกัน นี่แนวทางภาวนาปฏิบัติในขั้งพุทธกาลท่านทำกันอย่างนั้น ไม่เหมือนเรา เราอาจจะทำไปเรื่อยเปื่อยไป เห็นครูบาอาจารย์ว่าอันนี้ก็ดีนะธรรมะอันนี้ก็ดีนะก็ทำไปเรื่อยปฏิบัติไปเรื่อย ก็ไม่รู้ว่าธรรมะบทนั้นเป็นดีแค่ไหนถูกจริตนิสัยตัวเองหรือเปล่า นั่นคือว่าใช้งานไม่ได้ก็เหมือนกับว่าคนกินยาไม่รู้จักยาเอง เห็นเขามาประกาศขายยา ปลาปลาก็ซื้อทั้งหมด ว่ายาดีก็ดีทั้งหมดกินไปเรื่อยเปื่อยไปไม่ว่ายาอะไรต่ออะไร ไปโรคก็ไม่หาย นี่ฉันไหนนักภาวนาปฏิบัติทุกวันเนี่ยก็ได้บ่นกันงอมงำจะว่า ฉันก็ภาวนามานานเนี่ยเท่านั้นปีเท่านี้ปี แต่ทำไมฉันจึงไม่มี รู้แจ้งความรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมสักทีหนึ่ง ไม่ก้าวหน้าแต่อย่างใด ยิ่งทำไปก็ยิ่งเสื่อมยิ่งทำไปก็ยิ่งทรุด อันนี้คือว่าเราไม่สังเกตว่าเราภาวนาเป็นอย่างไร เราเป็นนักภาวนาต้องฝึกตัวเองให้มีความฉลาด ความฉลาดเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ ถึงจะมีปัญญาถ้าขาดความฉลาดเป็นผู้แกนนำแล้วก็ยาก มันยากที่เป็นไปได้ อันนี้จะมาให้ข้อคิดเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ทั้งหลายเราทั้งหลายเนี่ยไปภาวนาปฏิบัติเป็นเรื่องส่วนตัว ทีนี้การเดินจงกรมก็ดีการนั่งสมาธิก็ดีเราก็ต้องศึกษา เดินจงกรมก็เดินเหมือนกันนั่นแหละ ก้าวขาเหมือนกัน แต่อุบายที่จะมานำภาวนาปฏิบัติในการประกอบการเดินนะทำยังไง เอาอุบายไหนมาประกอบ อารมณ์กรรมฐานอะไร เอาอารมณ์ในสมถะหรืออารมณ์ใน vipassana จะวางตัวอย่างไรวางใจอย่างไรก็ต้องวางมันต้องศึกษาให้เข้าใจซะก่อน ถ้าว่าเดินจงกรมมันต้องมี ท่าทีที่มีความฉลาดมีความรอบคอบเหมือนกันไม่ใช่ว่าเดินไปแบบหัวดอกกายธรรมดา นั่งสมาธิก็เหมือนกัน ก่อนจะนั่งสมาธิแต่ละครั้งแต่ละเวลา ก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณาในสมาธิทุกขั้นตอนว่า สมาธิแต่ละหมวดแต่ละหมวดเป็นอย่างไร มันต้องศึกษาด้วยปัญญาด้วยกันทั้งนั้น อันนี้เป็นขณิกะสมาธิก็ต้องศึกษาให้เข้าใจว่านี่เป็นขณิกะเป็นลักษณะอย่างนี้ อุปาจาระเป็นลักษณะอย่างนี้ อัปปนาสมาธิเป็นลักษณะอย่างนี้ เมื่อจิตรวมสงบ เป็นสมาธิที่มั่นคงเป็นแน่วแน่และเป็นลักษณะอย่างนี้ก็ต้องศึกษาให้เข้าใจ เนี่ยการศึกษาในสมาธิก็เรื่องปัญญาเท่านั้นถ้าคนไม่มีปัญญาเนี่ยศึกษาไม่ได้ ศึกษาไม่เข้าใจ นั่นก่อนทำสมาธิมันต้องศึกษาด้วยปัญญาเรียกว่าปัญญามาก่อนสมาธิ ถ้าไม่ศึกษาแล้วก็ มันก็ว่าบอดซักผ้า ผ้าดำก็ไม่รู้จักมันดำจุดไหนก็ไม่รู้จักสกปรกจุดไหนไม่รู้จักก็ซักไปอย่างนั้น ซักไปเนี่ยบอดซักผ้ามันก็ยากเหมือนกัน จะให้มันผ้าสะอาดขาวอย่างบริสุทธิ์ได้ นี่ฉันใด เรื่องภาวนาปฏิบัติด้วยการทำสมาธิถ้าเราขาดปัญญาความฉลาดในการทำแล้วก็เหมือนกับบอดซักผ้านั่นเอง ไม่รู้ว่าอะไรจิตเป็นอย่างไรสงบเป็นอย่างไรไม่รู้จัก บางทีนั่งภาวนาไปนั่งภาวนาไป หรือบางทีจิตเรามีความสงบลงไปสักพักหนึ่ง มันเป็นโมหะสมาธิเราเข้าใจหรือเปล่า ไม่เข้าใจ แต่ยังเหมาอยู่ว่าอันนี้เป็นสมาธิ ก็จริงกับสมาธินั่นแหละแต่มันเป็นโมหะสมาธิเข้าใจไหม ไม่เข้าใจ อันนี้ก็ไม่ได้ผลขาดทุนไปอีก บางทีนั่งสมาธิไปนั่งสมาธิไปจิตเราเป็นมิจฉาสมาธิขึ้นมาในใจ สงบเหมือนกัน คล้ายๆเคียงกันนั่นแหละ เราไม่เข้าใจในสมาธิก็นี่เป็นสมาธิ ก็ทำกันไป ทั้งตัวเองเป็นมิจฉาสมาธิ เพราะฉะนั้นผิดพลาดกันมันเล็กมันน้อยครั้งนี้มันถึง ความผิดพลาดเต็มที่แล้วอย่างนั้นบางทีมันระเบิดขึ้นมาล่ะจะว่ายังไง จะไปถามใครที่ไหนเอาไม่อยู่ซะแล้ว เพราะอะไรเพราะตัวเองไม่มีการเตรียมตัวไว้ว่าปัญญารอบคอบไม่มี มันยังเป็นวิปลาสขึ้นไป มันเสียคนไป นะความเข้าใจก็เลยเพี้ยนไปซะอันนี้เป็นต้น เนี่ยการศึกษาในสมาธิมันต้องมีปัญญาความรอบคอบ ความเข้าใจที่ส่วนใหญ่ได้เข้าใจกันว่าทำสมาธิไปเถอะเมื่อจิตสงบเป็นสมาธิแล้วปัญญาเกิดขึ้น อันนี้คำที่เราพูดกันเต็มปากนักปฏิบัติทางพระก็พูดทางฆราวาสก็พูด ถ้าเรามีเหตุผลในตัว เราจะพิจารณาสังเกตได้เลยว่าคำพูดอย่างนี้ เป็นคำพูดของใครที่พูดมาก่อน หรือว่าพระพุทธเจ้าสอนใครที่ไหนบ้าง เราจะตามหาต้นเหตุได้เลย ในครั้งพุทธกาลนั้นคำพูดอย่างที่ว่ามาเนี่ย พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนใครที่ไหน ไม่ได้สอนว่าทำสมาธิไปเถอะเมื่อจิตสงบแล้วปัญญาเกิดขึ้นพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนใครทั้งสิ้นในครั้งพุทธกาล แต่ทุกวันสมัยทุกวันเนี่ยทำไมพูดกันอย่างนี้ เรียนมาจากไหน ใครเป็นคนสอนให้ มันจริงหรือเปล่าว่าปัญญาเกิดขึ้นสมาธิ เกิดขึ้นจากสมาธิ มันต้องศึกษาในความเป็นมาในครั้งพุทธกาลก่อนพุทธกาลบ้างที่ ในก่อนพุทธกาลก่อนพระพุทธเจ้ายังมีอยู่คนทำสมาธิ แต่ไม่มีคนไหนจะมีปัญญาเกิดขึ้นเลย แทงสงบสงบไปชั่วระยะ เป็นฌานนั่นฌานนี่ขึ้นมาเฉยๆนั่นพวกฤาษีสีไพรเขายังไม่มีใครเป็นพระอริยเจ้า ไม่มีใครมีปัญญาเกิดขึ้นจากสมาธิแต่อย่างใด และคำอย่างนี้พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้สอนใครในโลกมาก่อน แต่ทุกวันมาคิดกันอย่างนี้ มาเข้าใจกันอย่างนี้ แต่ความเข้าใจอย่างนี้ล่ะ มันเป็นมิจฉา หรือเป็นสัมมา เป็นความเห็นผิดหรือเป็นความเห็นถูก ถ้าเราเข้าใจว่าความเห็นถูก อันถูกอย่างนี้พระพุทธเจ้าสอนใครที่ไหน เราจะตามต้นเหตุได้เลย ถ้าเราพิจารณาให้รอบคอบปัญญาแล้วอาจจะหลงได้นะ เรื่องการภาวนาปฏิบัตินะ ตั้งแต่ว่าการทำสมถะก็ดีพิจารณาธรรมะก็ได้ขั้นตอนก็ดีมันต้องมีความรอบคอบทุกอย่างไป ไม่ว่าฟังธรรมะและศึกษาธรรมะศึกษาด้วยความฉลาด ถ้าเรามีความฉลาดแล้วอย่างนี้ การภาวนาปฏิบัติของเราก็จะก้าวหน้าราบรื่น มีความตั้งใจปฏิบัติกันอย่างไร ผลของการปฏิบัติก็จะเกิดขึ้นตามความตั้งใจของเรา นี่ให้อุบายธรรมะย่อๆเพียงให้เป็นนึกไปคิดติดตอนใครควรตามความสามารถหรือปฏิบัติตามความสามารถของเรา คิดว่าทุกคนพอจะเข้าใจในเหตุในผลดังอธิบายมา เอาเอวังพอดีแล้วเนาะ